ครับ คลิปสั้นๆ นะครับพี่ๆ ยก เฮ็ดคลิปอวยพรวันเกิดให้กับเน็ตไอดอลผมอะครับเนาะ น่าจะเป็นเน็ตไอดอลคนแรกครับในโลกโซเชียลเนาะ นี่เป็นวันเกิดเพิ่นนะครับเนาะ พี่สุเทพ ทองคำ เห็นในโพสต์ชุมชนนะครับ ครับ ขออวยพรนะครับเนาะ ให้พี่สุเทพ ทองคำ ครับเนาะ มีแต่ความสุข โรคภัยอย่าให้มีเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีครับผม มีเงินใช้หลายๆ นะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็สมหวังอะครับเนาะ จากที่ว่าผมติดตามพี่สุเทพมาก็น่าจะ 3 ปีกว่านะครับเนาะ ก็มีบางไลฟ์บางคลิปบางหยังก็บ่โดนใจ ผมก็บ่เคยไปคอมเมนต์คอมหยังนะครับ เพราะว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเนาะ <coughs> บ่แม่นเพื่อนสนิท บ่แม่นหยังนะครับ แต่ว่าเป็น มันก็มีความผูกพันตั้งแต่โดนแล้วเนาะ กับแกว่าผมเพิ่งเข้าหัดมาเล่นโลกโซเชียลนี่ ก็เรียนคดีบางทีก่อนครับ ไม่รู้จักพี่สุเทพและช่องแรก <coughs> เป็นทัก <laughs> Cherng Thai Keung มันมาชื่อคล้ายๆ โทษเนาะ ชื่อคล้ายๆ แม่เพิ่นมานี่ครับ เพิ่นก็ทักที่ดียังผมก็เล่นเนี่ย แต่กี้คนบ่หลายครับ ก็มีความผูกพันแต่พุ่นแหละครับเนาะ เดี๋ยวปัญหาก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับผมเนาะ พี่สุเทพ ผมก็เห็น ผมจำได้ว่านานละ พี่สุเทพเคยขอพระผมอะ แต่ขอในกลางไลฟ์พี่อะ พี่น่าจะอายเนาะ บ่กล้า อันนี้เดี๋ยวผมให้เนาะ เป็นของวันเกิด ของขวัญวันเกิดพี่สุเทพก็แล้วกัน แล้วพี่ก็ค่อยส่งคิวมาครับ นี่จังได๋ผมก็อันนั้นค่อยติดต่อมาเนาะ ผมให้ไปชุดหนึ่งอะครับ สามองค์เลยเนาะ พี่เทพ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต แล้วก็สมเด็จวัดนี่ผมไม่รู้จักเนาะ อันนี้นี่เก่าอะครับ ผมเอาไปซ่อมเอานะ ผมเอาไปซ่อมแบบมันหักอะครับ มันหัก ปกตินี่เขาจะเอาไปทิ้ง แต่ทุกมื้อนี้บ่ได้ทิ้งแล้วนะ มันซ่อมได้อะนะ ให้เขาไปซ่อมนะครับ ตรงนี้ สมเด็จจะต้องแตกลายงา แต่ของผมบ่แม่นแตกลายงา ผมแตกลายน้อยหน่าครับ น้อยหน่า หรือบักเขียบบ้านเฮา บักเขียบบ้านเฮา บักเขียบจุครับ ตามันจะตีเนาะ แตกคือจั่งลายบักเขียบอะครับ นี่ผมไปซ่อมมา เป็นฮอยแตกอยู่เนาะ มือบ่นิ่งว่ะ เป็นฮอยแตกอยู่สมเด็จองค์นี้ แต่ผมบ่รู้วัดนะ พี่เทพ แล้วให้พี่เลย ให้พี่เลย นี่ครับ ผมไปซ่อมมาให้เขาซ่อม ให้ช่างเขาซ่อมให้ครับ มันซ่อมได้ แล้วนี่ก็ ผมมีอยู่สามอะเนาะ อันนี้ผมใส่กรอบเหรียญให้เลย ผมมีอยู่สามองค์นะครับ เป็นพ่อแก่เนาะ เป็นพ่อแก่ไว้ จั่งไงล่ะ ยังพี่เทพเฮ็ดช่องยูทูบอะเนาะ อาชีพยูทูบเบอร์เนาะ ก็ควรมีอะครับ ก็ควรมี นี่ พ่อแก่ นี่ครับ สามองค์เนี่ย ผมให้พี่เลย เขียนนะครับเนาะ สุขสันต์วันเกิดครับผม Cherng Thai Keung ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ผมจำได้หมดละ ที่ว่าเคยอันนั้น เคยคุยในไลฟ์สดอะครับ ยามเจ้าทักเนาะ ผมจำได้หมดเลย ว่าเคยขอพระผม ผมเคยลงคลิปที่ว่าเอาพระมา ก็บ่มีพระดังนะครับ เป็นพระปัจจุบันเนี่ยเนาะครับเนาะ ถ้าจะไปหาพระหลักๆ ตั้งแต่เก่าๆ มันก็มีแต่ของปลอมของเก๊ครับ ถืกมาสุดสภาพแล้ว เอาเรื่องแบบที่เรารู้จักดีกว่าสบายใจครับ เนาะ พี่เทพ สุขสันต์วันเกิดครับ ลองพี่ติดตามบ้าง อาจจะเราเป็นกิจการแต่ไม่ได้รอ ครับแล้วปัญหากับผ่านพ้นไปพี่เทพสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ อาจเป็นนิยาม ของความรักที่ต้อง จบ เมื่อคนที่คบ ปมใจ ไม่มีชิ้นดี เปรียบเปยตัวฉัน ดังอ้อยท่อนหนึ่งที่มี หมดหวานแล้วไม่ใยดี ยังมีจับโยนทิ้งไป มา ดูเขาที่ มีใจให้เขาสิท่า เวลาเขา มา ดูท่าว่าเขาปลื้มเธอ โอเคเราซ้ำนี่แหละ สามเกิดได้พี่เทพครับจาก Jeng.ท่าEเกิ้งครับผม